รหัสพี่โดนแฮกครับทุกคนว้าจนใจดีเฮ้ยคนดูจนจนใจดีมันมันแฮกรหัสพี่แล้วมันมาเข้ามาเติมให้พี่ห้าร้อยเพชร เฮ้ย ทุกคนจนใจดีจนใจดีมันแฮกมันแฮกรหัสพี่ มันแฮก
ต้องตื่นเต้นด้วยไหม
มันแฮกรหัสพี่แล้วก็มันมันเข้ามาเติมให้พี่ห้าร้อยเพชรจนใจดี จูออกละต้องออกละโอ้มันไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปสุ่มให้โอเคไหม
อ้าได้แล้ว หนึ่งพันสามร้อยเพชร เฮ้ยเฮ้ย ว่าไงเขาคนดู สวัสดีคนดูเก้าสิบคนนะครับไหนใครบอกสองพันสามพันอ่ะ ไหนใครบอกสองพันสามพันอ่ะ ใครบอกสองพันสามพัน แต่พูดดิ
สมใจ สมใจอยาก
อ๋อชุดกากๆเลยพี่ก็จริงๆพี่ก็ไม่ค่อยจะอยากได้สักเท่าไหร่เลยนะคนดูแบบชุดโคตรกากอ่ะดูดิ ไปเชิญอะไรนักหนาวะ เอ๊ะโคตรกากเอ๊ะเอ๊ะอย่างกากเลย ส่งเข้าห้องแต่งตัว เอ๊ะโคตรกากเลย
ตอนยังไม่ได้นะ
I'm the leader of the pack.
เอ๊ะ ไม่ไม่คือแบบเอาเอาเอาชุดคืน จี เอ็ม ได้ไหมเอาชุดคืนอะแต่ว่าเพชรไม่ต้องคืนผมก็ได้นะครับ จี เอ็ม เอาเอาชุดคืนไปแต่ว่าเพชรไม่ต้องคืนให้ผมก็ได้นะ
I'm the leader of the pack.
โอ้แบบชุดอะโอ้ยผิดหวังครับผิดหวัง